สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาน้องเอ็ดก้าหรือจิตรกรของเราไปป่วน แปด วี สอง กัน ฉันอยากโดนฮันรุมจังเลยค่ะ มาตีละสู เกิดตรงนี้เลย อุ๊ย ทำไมหัวใจเต้นเลย ฮันมันอยู่แถวนี้หรอ อืม ไม่น่านะ เฮ้ย เดี๋ยวตรงนี้มีกล่อง เราไปเปิดกล่องก่อนดีกว่า ฮันเหมือนจะเป็นน้องถุงนะ ตัวหนึ่ง อีกตัวไม่รู้เป็นตัวอะไร เปิดกล่องก่อน ไงบักขาม ลูกรัก สบายดีไหม
ไม่สบายกูก็อยู่โรงพยาบาลแล้วมั้งพ่อ
ลูกกูนี่มันช่างกวนทีนจริงๆเลย ไม่คุยแล้ว ไปหาปั่นไฟดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ละกัน เอ้า ทหารรับจ้างบาดเจ็บเหรอ เฮ้ย จะรักษาก่อนไหม หรือยังไงอะ รักษาตัวเองเหรอ อืม โอเค งั้นเราขอปั่นไฟก่อนนะ คุณหมอก็โดนไล่อยู่ เอ้า โดนตีแล้วว่ะ งั้นเราต้องรีบปั่นไฟให้เร็ว จะได้รีบไปช่วยเพื่อน เฮ้ย เครื่องปั่นไฟทำไมมันช้าจังเลย ไอ้จิตรกรมันบ่นอะไรของมันคนเดียววะ โห คุณหมอ เลือดเกือบมิดหัวแล้วว่ะ ทำไงดี โอเค เพื่อนปั่นเสร็จแล้วเครื่องหนึ่งอ่า สวัสดีจ้ะเพื่อน โอ้ กล่องดนตรี สามกล่องเลยเหรอ แบบนี้ก็ปั่นเร็วจัดๆเลยดิ ให้แปะติ๊กเกอร์ให้เพื่อนก่อน เอ้า ลืมดู คุณหมอโดนตีล้มไปแล้วอะ เดี๋ยวเราปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวจะไปช่วยนะ อ่ะ เสร็จละ เอ้ย อ้าว คุณหมอลุกได้แล้ว มีคนช่วยแล้ว งั้นเดี๋ยวเราขอซื้อวิ่งเร็วก่อนนะ อ้าว บักขาม ไปไหนมาละนั่น
ผมไปหาแฟนฮะพ่อ
บ้า ตัวแค่นี้ลิอาจมีแฟนเหรอ เดี๋ยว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 โดนสักบาทดิบ้า
งั้นผมขอสวบขาพ่อได้ไหมล่ะงั้น
ปวดหัวคุยกับลูก ปั่นไฟต่อดีกว่า เฮ้ย ยังไม่มีใครได้นั่งเก้าอี้ เราก็ปั่นไฟได้ชิวๆสบายๆ ตานี้มีฮันไหมเนี่ย หรือว่ารอบนี้เราจะไม่เจอฮันอีก เฮ้ย หวัดดีเพื่อน เราเป็นนักปั่นไฟในตำนานน่ะ เราไม่ใช่จิตรกรนะ เพราะตานี้เรามาปั่นไฟอย่างเดียวเลย เราไม่ได้เจอฮันแน่นอน <laughs> แฮ่ งั้นเดี๋ยวผมจะไปลากฮันมาให้นะครับ เฮ้ยลากฮันมาหาเราเหรอเออน่าสนุกนะเฮ้ยบ้าเหรอใครจะไปชอบอะลากฮันมาหาเราอะ เครื่องนี้เสร็จเราจะไปหาฮันเองเราแกร่งพอ ไปหาฮันดีกว่า เฮ้ยเพื่อนบาดเจ็บอยู่มานี่มานี่เดี๋ยวเราบล็อกเองเราบล็อกเองไม่ต้องกลัว วิ่งไปวิ่งไปไม่ต้องหันหลังกลับมามองเดี๋ยวเราบล็อกเองนี่ไปไม้ไปเลยมาทางนี้มาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเอาน้องถุงเหรอเอ้ยโอเคโอเคเราบล็อกเราบล็อกเราบล็อกวิ่งไปวิ่งไป บล็อกสุดชีวิตแต่หวังว่าฮันมันจะไม่มาสองตัวนะเอ้าเหมือนให้เหมือนจะเป็นกิ้งก่าว่ะอยู่ข้างหลังเราไปเลยไปเลยไปเลยเออไปเลยไปเลยเดี๋ยวเรารับแทนเรารับแทนเรารับแทนเออ อ่าฮะผมไม่เจ็บผมกดน้ำหอมทานแฮ่เดี๋ยวไปวิ่งบล็อกเพื่อนต่อตามผมมาเลย อ่ามีทหารรับจ้างมาช่วยอีกคนไปวิ่งไปวิ่งไปมันอยู่ข้างหลังเรานี่แหละ ใช่ไหมอยู่ตรงไหนอะมองไม่เห็นเลยแต่วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนเดี๋ยวเราบล็อกเดี๋ยวเราบล็อกเดี๋ยวหัวใจไม่เต้นแล้วนะ เอ้ยเดี๋ยวไปฮิวกันตรงนู้นละกัน มามามาฮิวก่อนมาฮิวก่อน เอาเพื่อนไปเปิดกล่องเฉยอ่างั้นเราปั่นไฟแล้วกันเอ๊ะแต่หัวใจเต้นนะเว้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนไปก่อนไปก่อนเร็ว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  วิ่งมาทางนี้เออวิ่งไปหาทำไมเออเดี๋ยวเราบล็อกเองไปมามา มานี่มานี่มานี่เฮ้ยเฮ้ยมามานี่เร็ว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 เออ ไม่เป็นไรผมเจ็บแทนได้อ่ะตอนนี้ผมวาดแล้วผมวาดผมวาดผมคือจิตรกรมือวาดภาพที่สวยที่สุดในโลกแล้ววาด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 เออเอ้ยเดี๋ยววางตรงนี้วางตรงนี้แล้วกันวางตรงนี้เออโอเควางวางวางเออเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอามันมีตัวทองโอ้ย กะวางตรงนี้แล้วจะพับไม้แทกหน้าไปอีกดอกเฮ้ยมันมีตัวทองเฉยเลย <laughs> มันมาเอากูแทนนี่แหละ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ผมแกร่งมากผมนั่งเก้าอี้ได้ยาวๆ แต่เหมือนฮันมันจะอยู่แถวนี้นะมันจะเฝ้าเราหรือเปล่าเนี่ย เออยังไงดีใครจะมาช่วยผมครับขอดูหน้าหน่อย เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวจะเหมือนมีนักบวชหญิงอยู่ตรงนู้นนักบวชหญิงจะมาช่วยเราแล้วเฮ้ยไอ้ทหารรับจ้างก็อยู่ตรงนี้ แต่ฮันมันอยู่หน้ากูเลยเนี่ยมันกะเฝ้าเอากูตายเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ารู้แล้วเราเป็นคนแรกที่นั่งเก้าอี้นี่เองมันเลยกะเราเอาตายเฮ้ยเพื่อนหวังว่าจะช่วยเราได้นะเราไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม เครื่องเหลือเครื่องเดียวละ เออหวังว่ามันจะไม่มาเฝ้าเราสองตัวนะไม่งั้นกูไม่รอดแน่นอนเฮ้ยมันมาแล้วเอ้าเฮ้ยมันปาน้ำแข็ง ไม่กูจะรอดไหม ช่วยด้วยเพื่อน โอ้ยระวังด้วยเพื่อนเอ้ยน้ำแข็งก็ลื่นอีกเอ้ยช่วยได้ไหมอ่ะจะเข้าถึงเก้าอี้ไหมเฮ้ยเพื่อนเพื่อนระวังด้วยเออโอเควิ่งผมวิ่งผมวิ่งผมไม่สนใจผมวาดผมวาดผมคือจิตรกรมือหนึ่งที่สุดในโลกแล้วโอ้ยกูพูดถูกพูดผิดแล้วตอนนี้ไม่ แล้วฮันมันคือกิ้งก่าด้วยเออมันน่าจะกระโดดอยู่บนหัวของผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมมองไม่เห็นเอออยู่ข้างล่างเห็นแล้วโอเคผมน่าจะวางอยู่ตรงนี้ได้อยู่ภาพวาดวางก่อนวางก่อนเออโอเคมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันมายังเอ้ยเอาโอเคผมกระโดดเอ้ยเพื่อนก็อะไรเนี่ยส่งนี่มาเรารับไม่ได้คอวับไม่ได้เพื่อนขอโทษฮันมันตามอยู่อ้าวอีถุงอยู่ตรงนี้ไม่กูตายแน่นอนเออมันรุมสองคนเออหลงความหล่อของผมขนาดนั้นเลยเหรอครับฮะถึงมาหาผมถึงสองคนอีตาแดงด้วยผมจะรอดหรือไม่เออเพื่อนอยู่ไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ยเพื่อนงั้นเพื่อนไปเปิดประตูก่อนเอ้ยเพื่อนมาแล้วโอเคผมวิ่งผมวิ่งไปทางไหนไปทางไหนไปทางนี้ก่อนแล้วกันโอ้ยผมจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยมันตามมาอยู่อีกิ้งกาโอ้ยโอ้ยทำไงดีเฮ้ยอีถุงมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยอยู่ข้างล่างไหมโอ้ยอีถุงดักหน้าอีกโอ้ยไม่ผมจะรอดไหมเพื่อนช่วยด้วยบล็อกหน่อยบล็อกหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยต้นไม้ก็ดูดกูอีกไม่อีถุงมันอยู่ข้างหลังแน่นอนเออมึงกะจะไม่ให้กูพักหายใจเลยล่ะฮะมึงกะเอากูตายเลยเออเออกดตัวทองอีกมาสองตัวเออปล่อยกูตายเถอะเพื่อนไม่ต้องมาสนใจกูอีกต่อไปลาก่อนผมคือจิตรกรที่หล่อที่สุดในโลกใบนี้ <laughs> พูดเพื่องั้นเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนต่อดีกว่าจะออกประตูกันได้ไหมเอ้มีหมอที่โดนจับอยู่เอ้ยโอ้โหนักเต้นนี่อารมณ์ดีจังเลยนะพวกเธอเนี่ยมีเต้นด้วยแหมผู้อย่างรู้เอาทหารรับจ้างโดนไล่อยู่เอาอีถุงไล่ตลอดเลยนะอีถุงโอ้โอ้โหยิงลูกไฟแบบคมๆทหารรับจ้างจะรอดได้หรือไม่อ้าวอ้าวมันไปไหนแล้วล่ะอ้าวนักบวชหญิงอยู่ตรงนี้อ่าโอเคจะช่วยหมอได้ไหมมีเพื่อนเข้าไปหรือยังประตูตรงนี้เปิดยังเอ้าประตูนี้ยังไม่เปิดเหรอเปิดประตูรอเพื่อนเลยงั้นเดี๋ยวไปดูทางนู้นเอ้ยเพื่อนเอ้าจะรอดได้หรือไม่คุณหมอเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ยมันลุมไหมเนี่ยระวังด้วยบล็อกบล็อกบล็อกยังไงรอบนี้เราต้องชนะแล้วฮันมันวิ่งมาถึงสองตัวโอ้โหโอ้กิ้งกากระโดดขึ้นอีกจะรอดได้ไหมให้เพื่อนบล็อกบล็อกเพื่อนบล็อกสุดชีวิตจริงๆเอ้ยอีถุงมาแล้วเออโดนลูกไฟเลยเมื่อกี้เออยังไงอะอีถุงเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมาช่วยหรือเปล่าเพื่อนมีปืนไหมเพื่อนมีปืนไหมเอออย่างนั้นเลยอีเต็มเต็มหน้าเลยเอาวิ่งวิ่งหมอวิ่งประตูอยู่ข้างหน้าแล้ววิ่งวิ่งไปเพื่อนบล็อกสุดชีวิตน่าจะรอดได้นะรอดได้แน่นอนรอดได้เออเออเอาคุณหมออีกคนอยู่ตรงนี้เอาคุณหมอเอายังไงอะจะรอดได้ไหมน่าจะชนะอยู่นะวิ่งไปวิ่งไป นักเต้นหญิงอยู่ตรงนี้นะโอ้โหอารมณ์ดีจริงๆเลยวิ่งไปเต้นไป อ้าวเพื่อน เฮ้ยน่าจะรอดได้โอ้โหโดนไปอีกบอกครับน้องถุงอ้าวแต่มีตัวทองเอาวิ่งตามมาแล้วอ้าวหวดอีกทีโอ้โหผู้ยังรู้แต่น่าจะรอดได้เก่งหน้าประตูกันอีกแล้วครับพวกเราโอ้โห เต้นรอหน้าประตูมีความสุขกันมากๆแต่หน้าประตูรู้สึกจะวุ่นวายนะเออยังไงคุณหมอวิ่งมาวิ่งมาเลยทุกคนนะประตูอยู่ตรงนี้แล้วออกเถอะออกเถอะชนะแล้วยังไงก็ชนะเออวิ่งมาเออเหลือคุณหมออีกคนนึงเอ้าคุณหมอวิ่งวิ่งคุณหมอจะรอดได้หรือไม่เหลือคนเดียวแล้วโอ้โหน้ำหอมเสี้ยววิ